สวัสดีจ้าพี่น้อง Bonsoir สวัสดี fc ที่รักทั้งหลายมึงดู ยายสีพึ่งเลิกงานจ้ะ ชีวิตยายสีบ่ลื่นกันดอก <laughs> กับผู้บางคนหลายๆคนจ้ะมึงดู เลิกงานสี่ทุ่มจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวโตนบ่ถ้าเราโตนยายสีก็ฝากติดตามเนี่ยเด้อจ้ะเด้อฝากติดตามไว้เนี่ยนี่แหละ ชีวิต คนสู่ชีวิตในฝรั่งเศสดูสี่ทุ่มกว่า จอดรถไว้แล้วย่างกลับบ้านจ้ะมึงดูบ่มีคนจักคน <laughs> มึงทรงผมดูกระซึกกระเซิงล้มหลายพี่น้องจ้ะนั่นแหละเป็นสิละชีวิตยายสีทำงานความสะอาด เลิกสี่ทุ่มส่วนสิมาฮอดบ้านกับสี่ทุ่มครึ่งจ้ะหมู่เขานอนเบิดแล้วมึงดูเจ้าของยางแบบแบบแบบเว้าอยู่ผู้เดียวมึงดูนั่นล่ะก็เลยตนก็ติดตามยายซีไว้เนี่ยจ้ะเพื่อนๆเด้อตามนี่แหละมึงดูบ่มีคนจักคน <laughs> สี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ครึ่งจ้ะอยู่ฝรั่งเศสภาคใต้ดูย่างแบบแบบเว้าอยู่ผู้เดียวมึงนี่ล่ะ สู้ชีวิต ได้สิเฮ็ด YouTube ได้สิอั่นไปเฮ็ดงานเจ้าของไงกุ๊บ <laughs> เบิ่งเอาเด้อเพื่อนๆเด้อหมู่เขานอนบ่ได้เจ้าของยังย่างอยู่ผู้เดียวเสยอยู่จำนี้ล่ะแค่เหลือตนก็ติดตามไว้เนี่ยจำนี้ล่ะไปพ้อกัน คลิปหน้า บ๊ายบาย